กู้เขา กู้เขาที่ล้านตากเขาที่ นำโชคทวีพืชไร่ เสร็จแล้วออกเดินเดินทาง บ้าน หนึ่งลำ แตนเหลือซอยกันไป เออ เลยแตนเนี่ยกำลัง พายกันไปคนนะ
ไล่ออกหมดอ่ะ ออกเห็นบ่ลำบากบ่เขาขายซื้อกูแถว
เอารถบ่เบิดเต็มบ่เบิดเข่าตัวนี้ รถคันนั้นแถวนั้นบ่เบิด
ก็ใส่ชุดหมดว่ะ
ฮะ
ยังเนื้อรถเบาอยู่บ่
เออบ่มีหยังรถเป่าบ่มีไว้แล้ว
ตาหลายพวกเลย
ตากสิบตัน
ฮะ
สิบตัน
อ่าตากไปยังก็รับเป็นรถ
ตากขึ้นแล้ว
เอาขึ้นเล่าหมดสิบตัน
พอแล้วมันต้องขายก็ขายไปแล้วมันเขา
โอ้
นี่มาตามมาที่หลังหมู่บอกพ่ท่านหมู่บอก โอ้
ร้อนแล้วเลยยังมาอยู่
ของของของเขากู้ขึ้นแล้วของอะไรได้ของกู้ขึ้นไปของมันแล้ว เอออ่ะ ต่างฝ่ายต่างกู้เอามาลงแล้วก็มีพี่น้องคุณ ของจำกำจำกำอยู่พุ่น อ่าเทตากให้เจ้าล้านกวาดกวาดให้กิโลละห้าสิบตังค์หรือ ตันละ ห้าร้อยพี่น้อง ตันละห้าร้อย สิบตันก็ โอ้ยตันละ ถูกต้องแล้ว <coughs> อันนี้คุณไดเนี่ย อันนี้จักตัน
ตันกลัวเลยที
นะ
เรียกมาทำไม
อืม
ให้เบอร์มันห่างเคียง
งามเว้ย
คือจะฟังมันนี่ละ
หลังจากเพิ่นต้อมให้แล้วก็ สิกู้ ขึ้น ใส่เหล้า พุ่นลงมาลงใหม่ต่างหาก เอเล่ พุ่นก็กู้ ช่วงนี้ก็ ตากคนๆให้ปีนให้ บรรยากาศที่ เชียงรายเด้อพี่น้องที่อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายที่ตำบลดงมหาวัน ครับมีช่วงนี้ละ ช่วงนี้ละ ตากข้าวเหนียวกัน เพราะข้าวส่วนนั่นมันนั่นหมดแล้ว โซกัน อันนี้ก็มาลงใหม่เลยนี่ อันนี้ข้าว โอ้เขาเขาหกงู เขาหกหรือเขียวงูบ่ฮู้ แต่หอมนานอยู่ในกลุ่มนี่ล่ะ สีมันเหมือนกัน นี่ที่กอกแล้วนี่ สิบตันเอาไปแล้ว บ่ได้นับเป็นสอบบ่ได้นับเป็นตัน อันนี้ถอนกันนะ นี่แหละ ประมาณนี้กันพี่น้อง <laughs> พากันเอาเขาขึ้นเล่า ยังมีข่าวเขาเจ้าถึงรางวัลที่หนึ่งพี่น้องอยู่บ้านใกล้ๆเนี่ย โอ้ เพิ่งดีใจนำเขาเจ้า เขาเจ้าคือสิดีใจแห้งซั่นดอกแนวเขาขึ้นเล่าใส่ลุยแตนมากก็เลยเอาขึ้น เออ โอ้ยอุปกรณ์ อ่ะเฮ้ เขาสิบตันจะมาขึ้นเล่าก็อยู่ประมาณจักแปดตันนี่หรอวะ
เก่าก็ว่ากู้เขาก็ช่วงบ่ายแล้วจะมาก็ได้บ่ สองโมงสามโมงหมดแล้วเด้อวะ
พ่อใหญ่พ่อ พ่อใหญ่อาบ่ได้บ่ได้กู้เขาเจ้าของเลยบ่ ไปตึกข้าไปตึกแหได้บ่ปานใดใหญ่
โยนบ่ได้บ่ได้กู้ให้เขาเจ้าของ
บ่ได้กู้เขาเจ้าของหมู่เมียนให้ก่อน
ไปกินแล้วนี่
หมู่เมียนให้ก่อนเลย
ไปยังมูแกมาไปกลับกลับกลับระวัง
เออ ไปฮอดพวกเขาคุณอยู่ไว้เขาก็อยู่ต้อมไปทาไปก็ให้คุณกันคุณกันเด้อ
เออยังเตือนอยู่เลยจะเสนอ มูก็ต้องบอกไปแล้ว
ไอ้อยู่เขาแก่เขาล่าง
เฮ้ยแต่เชื่อแล้วเขาเขามีน้ำหนักเสียหลายอยู่เลยแกมากมึงแกมาก เสียอะไรเกิดเลย
เสียให้หยัง
นี่ต้องเอาลาดไปหรอก
มันเฮียนำทางบ่
เกี่ยวเขาแก่
อันนี้ไปก่อน
ยกมาผี
เอาเอานี่
เดิน
เอายกมานี่บอกว่ายกมานี่มึงยกนี่ก็ได้สี่คนอยู่นี่ นั่นยกมานี่
ผู้ถอกผู้ถอก ผู้ถอกถอกทางในไป
เออนี่ใครแน่อยู่บ่เบียงนะ
เออ
แค่นี้อะไรกัน
กว้างที
ไปตามคนเลยไป
เอา บ่มีผู้พับกระสอบ โอ้ดีไปคือมนต์งามคือมนต์งามขนเนียงนี่ ยัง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 
ดีเลยว่าได้ยกแห้ง โอ้ดีเลยเนาะ ช่วยตรวจตรวจทางตัวน้อยด้วยนั่นก็ ไปไอ้ตรวจทางเอาลูกห้า ไปเข้ากัน
แล้วขั้นมองนี่กับเพิ่น โอ้ยฮ้อนแดดพี่น้องสมพ่อเขาเจ้าได้ เงินไว้แต่เจ้าของร้านก็ได้แต่ตากแค่สองแดดก็พอ ฮะ แห้ง แล้วแห้งแต่ว่านนี่แล้วว่าซั่นบ่ต้อม เอาไปสีเม็ดเป็นเม็ดดีปานยังว่าซั่น อ๋อมันก็เสียดมันแต่ไปกินก็ตำบักหุ่งดีแท้
ว่าได้เขาได้เอาพ่อเขาไง มาหลายปีเลย เขาขั้นไม่ล่ะหัวเครื่อง ยาลากกับไป ตา กระต่ายนี่อย่างอื่น ให้เขาได้ต่อเท่านั้น
เอาเตรียมห้องเจ้าของบ่ไปเบิ่งเลย
เคลื่อนไหวที่บ้านนี่
เอ้าผู้ใดนี่ ฮะ บ้านไหน
เอออะไรนะฉีดวานฉีดยาอยู่ในรถอัตโนมัติรถออโตเมติกเนาะ ใส่ประโยชน์เพื่อคนเนี่ยเพราะว่าสิพ่นยา สูบน้ำพ่นยา เพื่อขับเคลื่อนเลื่อนย้าย ไปมาโดยสารก็ได้ อ่ะ โอ้ย กระสอบนี่ซื้อทุกปีให้ทุกปี สอบใบละแปดบาทพี่น้อง กระสอบปุ๋ยก็ได้ สอบฟาง อเนกประสงค์ เอกไปหาปลากำลังมา ว่านได้ปลาเกือบพอตัน อ่ะ ต่อมายังอีกสามละสามลำ เออตักแตนเขาจะออกได้แล้วนะ
โอ้โหลบเด้อ โบมันท้ายเด้อโบเด้อ ท้าย จะไข่
อืมยังดีเด่นอยู่นี่แต่ยามใดนี่ เหม็นได้ห่านี่ ก็ยัง สามมันก็ลดลงต้อมไปตากแห้งเนาะเขาสั่งข้าวดิบเนาะ ไปอีกไปอีก บ่ได้เอาขึ้นห้องนี้บ่แม่นบ่ เอาขึ้นห้องพุ่นเด้อ
เขาคิดได้ว่าท่านลูก
โอเค
เดินน้ำตรงมาอีก อีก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  อ๋อ
เครื่องเล็กๆก็โบราณก็ใช้ได้อยู่เลยเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้ก่อนพี่น้อง